อานาทะดูก่อนอานุความทุกข์ในนรกและความสุขในสวรรค์ละพระนิพพานนั้นใครจะช่วยใครไม่ได้เมื่อใครชอบอย่างใดก็ทําอย่างนั้นแม้เราแตถาคตก็ช่วยใครให้พ้นทุกข์และช่วยใครให้ได้สวรรค์ในพระนิพพานไม่ได้ได้แต่เพียงสั่งสอนชี้แจงให้รู้สุขรู้ทุกข์ให้รู้พระนิพพานด้วาจาเท่านั้นอันกองทุกข์โทษบาปความทั้งปวงนั้นก็คือตัวกิเลสตัณหา ถัดดาพิเรตัณหาได้แล้วก็ไม่ต้องตกนรกถดัดดาพิเรตัณหาได้มากก็ขึ้นไปสวยสุขอยู่ในสวรรค์ถดัดดาพิเรตัณหาได้สิ้นเชิงหาเศษไม่ได้แล้วก็ได้สวยสุขพระนิพพานทีเดียวเราตถาคตบอกให้รู้แต่ทางไปเท่านั้นตาผู้รู้ทางในความสุขแล้วประพฤติปฏิบัติตามได้ก็ประสบสุขสมประสงค์เยวว่าแต่เราตถาคตเลย แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วนักไม่ทั่วพอดีและจะมาตรสัสรู้ในการผ่าหน้ากอดีจากมาช่วยพาสัทว์ทั้งหลายไปให้พ้นจากทุกข์และไมได้สวยสุขเช่นนั้นไม่มีมีแต่มาแนะนำสั่งสอนให้รู้สุกรู้ทุกข์รู้สวามิแลพระนิพพานอย่างเดียวกับเราตถาคตนี้พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทรงไว้ซึ่งทศปาญมีอาการหรือเราตะตถาคตนี้ทุกๆองค์ บุคคลจะพูดใดเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าต่างก็ด้วยศีลด้วยชามด้วยยาด้วยอิธิบุคคลจะพูดนั้นเป็นคนหลงผู้ที่เด้นาว่าพระพุทธเจ้านั้นต้องมีทศวรรยา,ยาสนสําหรับขับขี่เข้าสู่พระนิพพาน้วยการทุกองจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เราพระองค์เดียวนั้นหาไม่ได้ผู้ใด,ดมีทศวรรยานผู้นั้นได้ชี้ว่าพระพุทธเจ้าว้วยการทุกองไม่ควรจะมีความสงสัย ยานสิบประการนั้นเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจา้าถ้าไม่มียานสิบประการแล้วจะรู้ดีมีอิทธิดำดินบินบนได้อย่างไรอย่างไรก็ตามก็ไม่เรียกว่าพระพุทธเจา้าถ้ามียานสิบประการแล้วจะไม่มีอิทธาสดานุภาาอย่างไรก็ตามก็ไม่เรียกท่านผู้นั้นว่าพระพุทธเจ้าเพราะทศกุลยาน II. สิบประการเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจา้าถ้าไม่มีเครื่องหมายอย่างนี้ ผู้ใดมีฤทธิ์มีเดชขึ้นก็จะตั้งตัวเป็นพระพุทธเจ้าเต็มบ้านเต็มเมืองก็จะเป็นทางแห่งความเสียหายหวายโลกทอนนั้นดูก่อนะอนอนทศพลายานสิประการนั้นเป็นของสําคัญอยู่สําหรับโลกไม่มีผู้ใดแต่งตั้งขึ้นเป็นแต่เราแต่ถาคตเป็นผู้รู้ผู้เห็นก่อนแล้วยกออกตีแผ่ให้โลกเห็นพระพุทธเจ้าทั้งหลายบำเพญญาณสิการได้แล้ว ก็ขับขี่เข้าสู่พระนิพพานเมื่อถึงพระนิพพานแล้วก็ปล่อยวางยานั้นไว้ให้แก่โลกตามเดิมหาได้เอาตัวตนจิตใจเข้าสู่พระนิพพานด้วยใหม่เอาจิตใจไปได้เพียงนรกแลสวรรค์และภูม,มโลกเท่านั้นส่วนพระนิพพานนั้นถาดจิตใจไม่ได้แล้วก็ไปไม่ได้ถ้าพาใจว่าจะเอาจิตไปเป็นสุขในพระนิพพาน แล้วตหงลงขึ้นไปเป็นอาวุประโคมไปแน่